เอ้ย <laughs> สีแดง
โอ้คืออะไรวะ ได้คลิปใหม่แล้วเนี่ย คนด่ากูอีกแล้วไอ้เหี้ย ทำไมอ่ะ
อ่าถ้าก็สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง T&T Rider นะครับผมก็วันนี้ regroup นะครับผม <laughs> ก็มากับพี่ๆกลุ่ม Overfriend นะฮะเราไปกินข้าวกันวันนี้ก็อยู่เส้นเราจะแยกไปนี่ก็นวมินทร์นะไปกินข้าวร้านข้าวหมูทอด เดี๋ยวอากาศร้อนมากๆพอดีวันนี้เราก็จะมา test รถซะหน่อยที่ศูนย์ยามาฮ่านะฮะอากาศร้อนก็มีตอนนี้มี นี่ พี่อัพแล้วนี่พี่เจลนะครับผม แล้วก็พี่แบงค์ด้านหน้านะฮะ ร้อนตับแลบ แล้ว พี่เจลฮะ จวดอีกแล้ว <laughs> โอ้รถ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  ไอ้เหี้ยรถติด ไฟเลี้ยวพี่เจลก็กระติดเดียว <laughs> อ้าวพี่แบงค์หายไปไหนแล้ว <laughs> โหไปไปนู่นแล้วนะฮะแบงค์ไปนู่นแล้ว ไอ้เหี้ย เลยเลย เอ้ย <laughs> พี่แดง สุดจัดเลย พี่แดงสวัสดีครับ
โอ้ยอะไรวะ ได้คลิปใหม่แล้วเนี่ย
คนด่ากูอีกแล้วไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ ปาดหน้ามันเหรอ
ฮะเปล่าแกล้ง นี่ครับ แกล้งเบรกใส่มัน
ตกใจหมด
คนด่ากูอีกแล้วกูว่า
เดี๋ยวเปาตามมา
ครับผม โอเคฮะเดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวกันก่อน เอาละฮะก็ตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ศูนย์ยามาฮ่านะฮะเพื่อไปทดลองรถ กัน แล้วมีพี่แดงมาเพิ่มนะฮะ แล้วพี่เปานะฮะ ไป เข้าเลย นะฮะเดี๋ยวเราไปศูนย์ยามาฮ่านะฮะ ไปลองรถกันดีกว่า พี่แดงนะพี่แดงสายซิ่ง <laughs> อ่าพี่แดงจะถ่ายให้ <laughs> ดูเลดพี่แดงเลย แรงจริงๆเลย จวดอย่างเดียว <laughs> โอ้ ปั๊มน้ำมัน ซัดกันนัว <laughs> เออ ไป เย้พี่แดง <laughs> ยอมใจพี่แดงไงจริงๆเลย อ่า โอ้โหพี่แดง <laughs> ใจเย็น <laughs> เราชอบที่แคบๆกันใช่ไหมเนี่ย <laughs> พี่แดงให้ไปก่อน <laughs> สุดจัดจริงๆเลยพี่แดง อ่าไม่มีที่จอด ไอ้เหี้ย
สมาชิกใหม่น้องต่อนะครับ
ครับ <laughs> พี่แดงครับผม
อยู่ช่องเลยนะ
T&T Rider ครับ
T&T Rider นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะฝากติดตามน้องต่อด้วย
ครับผม ครับ
ใครอยากดู บี เอ็ม S พันนะครับ ยกล้อข้ามจังหวัดใช่ไหม
<laughs> เออ
แจ้งตำรวจจับมันได้นะครับคันนี้
เออ ฮะก็ตอนนี้มาถึงแล้ว นะช่องพี่แดงนะพี่แดง เรซซิ่งนะฮะ ครับ ช่องพี่แดงแกก็ทำ YouTube อยู่นะฮะก็เดี๋ยว
เชิญลงทะเบียนได้เลยนะครับ
โอเคฮะ
ลงทะเบียนได้เลยใช่ครับก็จะมี
ครับ